ผู้ใดขี้ไล่ก็มูเสียเป๊ปซี่เออเสียเป๊ปซี่เออเออ สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนกับผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ ผมก็หายหน้าหายตาไปโดนนะครับเนาะบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเออกระโดนอีหลีนั่นล่ะผมก็ บ่มีเงินซื้อเครื่องอีหยังใหม่อุปกรณ์ใหม่เอออุปกรณ์ผมมันก็ มันด้วน ตัดต่อก็ยาก อัปโหลดก็โดน บ่ทันได้มีเงินซื้อใหม่ อืมพอมีเงินแล้วก็ว่าสิซื้อก็มีแนวมาพันให้ไปซื้อไปใช้แนวอื่นคือเก่ามันก็เลยโดนครับพี่น้องเอาบ่เป็นหยัง เออมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีผมก็สิได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะครับบัดนี้ อันมื้อนั้นผมก็ได้ไปเที่ยวบุญบั้งไฟเนาะผมก็เลยไปพ้อบั้งไฟน้อยผมก็เลยซื้อมา มาทดสอบภูมิปัญญาลูกน้องผมอืม จักหน่อยน้องนุ่งทีมงานผมนั่นล่ะอืม ว่า มันสิมีภูมิปัญญาดัดแปลงบั้งไฟน้อย อันเฮ็ดให้มันเบาได้บ่นั่นนะ ผมเลยลองทดสอบภูมิปัญญาเขาซื่อๆดอก บอกง่ายๆล่อกินเป๊ปซี่มัน <laughs> เอาครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ เอารุ่นนี้สามอัน อันนี้สามอันครับ
ครับ
อืม อันนี้
อ่ะบังละบาทสิบบาท
นี่ครับสิบบาทฮะซ้ำนี่ก็พอแล้ว
เออ เป็นสี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
เก้าสี่สิบโอ้เงินเดี๋ยวหยออ้อมป้อมอยู่บ้านเหนียว <laughs>
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฮะบาทเลย เบิ่งซุมนี่เฮ็ดหยัง ไม่หยังอันพากันเฮ็ดหยังบาดนี่ ฮะ เธอเธอ โทรหก
หน้าหกหน้าหก
ห้าหกโอ้บอกไฟแสน
ตายครับ
นี่มีอันนี้ไม่เรียนมือนี่ เฮ็ดบางไงแล้ว
ขันรายการบ่ขันรายการบ่
นี่ อ๋อเคยเฮ็ดแต่จังซั่นบ่เคยทวงหางจังซั่นบ่ เอาผู้ใดสิแต่งอัน ดัดแปลงบั้งไฟน้อยนี่อยู่ได้เอา ผู้ใดได้เวลาอะไรก็กัน ผู้ใดขี้ไล่ก็มูเสียเป๊ปซี่เออเสียเป๊ปซี่เออเออ เออมันแดงสั้น อันนี้น้ำเด้อนี่ปากกากล้วยน้ำเด้อนี่เด้อ ยางละขวดเด้อนี่เด้อยินบ่ เอาวะเอาวะ เอาวะ นี่กาบกล้วยน้ำ
ก็มาดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาเฮ็ดสุนันก่อน <laughs> เดี๋ยวทำให้เด็กมันดู
แล้วไปรอสูตรมาอย่างนี้มันกินแต่ปีนะ
มันเกิดบ่ทันดอกยุคข่อยนั่นนะ <laughs> ซุมนี้เกิดเมื่อวาน <laughs> วิธีทวงหางซุมนี้บ่อุ้ย เด็กน้อยซุมนี้มันเกิดบ่ทัน อันอันเฮ็ดมาจักบังแล้วก็ท้องหก
โอ้หลายแล้วครับ บ่ทันประสบความสำเร็จ
<laughs> บ่กันประสบความสำเร็จอยู่มันเป็นนำหยังวะ เป็นนำเหล้าบ่ฮึ เป็นแล้วเหล้า เป็นนำเหล้าอันนี้มันบ่เหมาะกับแบบนี้บ่เนาะฮึ
ต้องเปลี่ยนเหล้าบ่ครับ
อืม เอา
ถ้าบังนี่บ่ขึ้นเด้อสิเซาเฮ็ดเลยมื้อหนึ่ง
<laughs> วันสิเก่ง <laughs> ไม่เห็นนำหมู่บ่
บ่ครับบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอาเพียงคือบ่เฮ็ดแต่กี้คือเล่นอยู่
แขนบ่ดีครับปีนี้แขนบ่ดีละ
โอ้
ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดซะปีนี้
ปีนี้ขึ้นห้านใส่เด้อของใหญ่
ครับผมได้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 
เออ
ขึ้นอยู่ปีนี้
เอาอย่าคู่คือกันแล้วมันสิมีภูมิปัญญาเฮ็ดจั่งใดเอา <laughs> เอา
ก็สิอยู่
เออ
ตายเด้อกันมาขาเด้อ
เออเออเอา เล่ากันนั่นนะมือหัวมือก็ว่ามีแทนยังทั้งหัวเสียดขี้ดินอีกต่างหาก
ตายตายตาย อ้วนได้บ่นี่ อ่าไอ้ทิว
ฮะ
อ้วนใส่มือหัวได้บ่ เอากันมาขาตัวนี้
กติกาเด้อกติกาเด้อ
ห้ามดัดแปลง
ดัดแปลงได้
ดัดแปลงได้แต่หาง
ให้ใส่ตาหางเด้อห้ามใส่ล่ม ห้ามใส่ล่มใส่จ้อง เออ
ต้องเจอสูตร อีเดาตาสวดเอา
อันนี้ของ สร้างมอดนี่แล้วแล้วครับ นี่บ่คันประกอบสบความสำเร็จอยู่ทอหก แต่ว่าทอสี่เป็นของเขาเด้อครับเด้อ ทอสี่เขาเก่งอีหลี อากาศดีๆถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็ร้อยห้าสิบสามสิบ สี่หุ่นอันนี้บ่บ่ทันได้นั่นจักเที่ยทอหกนั่น บ่ได้ลองมีเที่ยหนึงว่าบังเหียนๆน้อยๆเหียนๆเนาะอัดจ้อยๆ จ้อยก็นี่อีกบังนั่น เหียนๆ ได้ร้อยยี่สิบห้า บังนั่น ที่หลอกกลางเว้นครับ
เรายี่สิบห้าเลยสอง
ร้อยยี่สิบห้าตัว
ต้องปีหนึ่งไงเขาได้
ท่อหก บ่คันได้เก่งปานใดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเดี๋ยวเจอผู้เฒ่าน้อยท่อหกน่ะ
เอากันมาขาดึกนี่
เอ้ขามองได้อยู่นี่
ตายตายตาย
ของไปก็บังร่วมกันอยู่แม่เว้ย
เพิ่นยังคิดสูตรได้เด้อ บ่ทันได้ซื้อพุ่นเนาะ
บังเฮียน <laughs> ทดสอบทดสอบ
ซื้อมาแล้วได้มีแนวเฮ็ดแล้วเฮาเพิ่นว่าโอ้ตายตายตาย
ทำให้เด็กมันดู สำหรับสร้างอ้อยนี่ก็บังสุดท้ายบังส่งไทย ส่งไทยว่าสิไปฝึกงาน ว่าสั่นสร้างเนื้อสร้างตัวกลับมามาหาขอเมียว่าสั่นว่า
ว่าไปอีก
อิหยังเนาะว่าเหนียวเอาเขียนจังไดเอาเอา เอา เอา โอ้ยว่างเหียนแฮงหางเหียนเขาก็เก่าว่าเหนียว
นี่ละเด็ดนี่ละเด็ด
ว้าย ว้ายจะรีตัวเลยหางไงว้ายสองคืบ เอา เอากันเขียนจังไดเอา สดบ่ได้เด้อหูนี่น้อยซะแล้ว
เสียงหน้าไม่พ้นนะ
อิหยัง คนนี้ บ่ใส่สูตร บ่ใส่สูตรเก่าบ่ใส่สูตรเจ้าดอกว่าซั่นว่า บ่ใส่ฮอดสูตรสร้างหมดว่าซั่นคิดเองว่าซั่นนักเลงพอว่าซั่น เสียงใดน้อเบิ่งแล้ว เดาไว้เลยว่าหางเสียบหมด เดาไว้เลยว่าหางเสียบ
บ่มีเสียบ
เดือนสองจุดหกพะนะ
หืม
เดือนสองเท่าไหร่ก่อน
สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ด
เดินสองจุดเจ็ด
เสียบแล้วเนาะ
เสียบแท้
เอ้า ตายแล้วเป็นว่าว่าเรื่องเกี่ยวกับไฟเบิดเจ็ดเจ้าละ
บ้านนี้อันยะ
ไม่ยังก็ไปบอก
เดินหน่อยว่าพ่อดิ อันเราอัน บัดสิมันหางอันเรื่องหอดบากไปไปบากออกไหมเนี่ย แต่งหางกันกันหางเรียบร้อยมันมาบากหางอีกบ่เนี่ย
โอ้ยกูจะเอามึงยังเตะออกอยู่
ด้วยมันหนีไปใส่ละ อันนะ
มาบากเงาหางเอาอีกแห้งเติมกันมาเนี่ย
เออ
ที่เด็ดนี่คือกวนบักพริกบ่
คือหัวละผ้า
<laughs>
เด็ดก็ได้หูดก็ได้ สันดอกว่า
อิหยังก่อนนี่
เรียบร้อยองค์การนาซา
โอ้กันน่าจ้าโอ้
สิออกนอกโลกบางนี่ละสิออกนอกโลก บ่เสียถาเบิ่งเลยครับ
<laughs> อันอันแปลงนี่บางแรกในชีวิตคือกันบ่นี่
บางแรกครับ สูตรบ่มีมั่ว
<laughs> เอ๊ะ อันเนี้ย แล้วแต่สิพลิกแพลงจั่งใด หาวิธีเอาเอง <laughs> อ๋อ
โอ้ย
แนวเราเจ้าพ่ออีหมกเนาะหมอดเอ้ย
ผู้หนึ่ง จูดหัวก็เฮ็ดมาแล้ว อืม แนวอะไรเฮายังไงกินเหล้าได้
<laughs> เสียโจร
ไป เออ ขาบางนั้นเนาะพ่อเอาบางกาบกล้วยมาขาเขาอีก อย่าเจื้อ
<laughs> ทำให้เด็กมันดู
เอา เอาไปล่ามาร่วมกันเด้อ
เออเวลามาร่วมกันมันบ่เออ ร่วมกันเด้อเดี๋ยวอีกวิ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ระบบไรนั่น
สูตรบ่มี บ่มีในหัวเลย มั่ว <laughs> มั่วอย่างเดียว
แผนกันแผนการว่านี่มันอยู่เครื่อง
สูตรบ่มีครับ จับจุด นี่ ต้องอยู่ละ เวลาร่วมกันเด้อ
เออ
เออมันต้องอยู่จักบ้างล่ะอยู่นี่เนาะ
เบิ่งมันสิเฮ็ดหยังเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน
รายการกันแล้ววะ
เบิ่งมันเบิ่งมัน เฮ้อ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 
นี่รอดู
ฮะ โอ้เขาทั้งไป
ยังไง
แห้งตายไว้แห้งตายคักวันนี้ ออกตัวปุ๊บล้มเลย เอาแบบนี้พี่ทำมาเยอะแล้วโอ้ย <laughs> ก่อนกาวฮอนพ่อมเอา
เออ
ของแท้ของแท้ติดรอดไล่มือ
ก่อน
ระบบเป็นไรกับระบบอีหยังไงติดอีหยังไง
มันต้องหางยาวไว้ก่อนครับ
ใส่เพื่ออีหยังไง
ช่วง
<laughs> ว้า โอ้ยระบบนี้พี่ทำมาเยอะแล้วบอกไว้เลย ปล่อยออกปุ๊บมันสิเซ่เลยมันสิลงไปทั้งกลางเลยมึงเทียบบ่
นี่จับจุดตัวเนาะ
จับจุดนั่นละแต่เบิ่งโลด ปล่อยมันปล่อยมันครับพี่น้อง เอื้ออ่ะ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  ซุ่มเฮ็ดครับพี่น้องซุ่มเฮ็ด
เอ้วเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
เอาแม่
มวยซุ่มมวยซุ่มมวยซุ่ม นี่ครับระบบ นี่คือ ไฟมันสูขึ้นมามันก็จะมาตัดเสียกวงนี้ พอตัดเสียกปั๊บยางก็สิดีดออก ลวดจากนี้ปั๊บ ลวดอยู่หม้องนี้ ก็สิดีดออก แล้วมามัดที่ทวงหางครับ มัดที่นี่ปั๊บ ไฟก็สิดีดออกบังของเรามันก็สิตกลงมาตัวนี้ก็เป็นตัวทวง ตรงนี้ก็เอา เฮ้ยเด็กน้อยซุมื้อนี้มันบ่รู้จักสุดนี่ เบิ่ง <laughs> นี่ครับคือพ่อภาพครับอาจารย์สร้างไงครับ ค่ายสิงห์สบอยหรือค่ายอ้อยเจริญครับ อืม นี่ก็ เอฟ ซี ได้นี่ เอฟ ซี ได้นี่
ยิ้มได้ก่อนยิ้มได้เออ้
เย เอ็ดหยังน้อยยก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 
เฮ็ดของใหญ่
เยอะของไง
ขึ้นห้านได้นี่ขึ้นห้านได้นี่
เอาของน้อยคือเล่นวะ
เดี๋ยวบอกได้ไหมล่ะนี่ละวันนี้ไปฝึกงานวันวันได้วันได้แล้ว
เออ นี่ทีมงานองค์การนาซา
โอ้ทั้งคนไปเปิดนะ
เอาขึ้นมาจับจุด
บ่จับดอกสิจับเวลา
เฮ้ ย
จับอีหลี
จังจังปล่อยมันปล่อยมันฟูมือเลยปล่อยขึ้นไปสิ
เอ
จับไปจับจุดเลย
อ
เฮ้ยเหรอ
หาย
ฟูมือก่อนนะจับ
ป๊อก
จับตรงตรง
สี่วิ
<laughs>
จับต่อยได้เนี่ย
เออ
นี่แม่จับ
อายุย
เฮ้ยเหรอ
โอ้
เว้ยเกือบมี
เตะ
แปดวิ บางนาที
ดูดน้ำแล้ววะ
อายุย
โอ้
ออกหัวก่อน ได้แปดวิสองวันได้แปดวิ <laughs> องค์การนั่น
โอ้ยมือปลอมดอก
เออ เออ เอาเดี๋ยว
มือปลอมเด้อ
อืมความนี่ดี
โอ้ที่เด็ดโอ้
แตกแตกแตก
เอา
เอา
เอาบ่าเหนียว ไป เองเอา ไป บด
ได้หรอ
บดโอ้นี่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  นี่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 ไล่ขี่ฟ้ามาไล่ขี่ฟ้าไล่ขี่ฟ้าเขาไล่สายไฟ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  หนึ่งสองจุบ
ยี่สิบสี่
โอ้ ร่วมกันแล้ววะนี่
ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ ล่วงเลย
ไม่เกษตรก็แม่ล่าง
เอาเป็นคิวของคุณเราทำน้อยแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
ดูดน้ำเนาะ
นี
อืม่ อืมดูกระซังมันมันมันคือ เอาแต่มันเอาเลย
เอา จับเวลาจับเวลา
เป็นไม้เกษตรก็ไม่ก็ไม่ หินตัวบดไม้เกษตร
โอ้ยอย่ามันแตกใส่มือ
บอกแล้ว
วางนี้ มันอ้วนยังไงกู เอาเอาเอา ไป นั่นเอาเอาเอานี่นี่
หางหัก
เอ๊ะ
เป๊ะ
หาพี่
เฮ้ย เฮ้ย มันแห้งมันแห้งมันแห้ง ถ้าถืออะไรขึ้น
เสี่ยววิ่งน้องอันนี้
เอาเอาเอา ไอ้ลูกไป
เอ้ยเหรอ
นี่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 เอา
หนึ่งสองตึม
สองเป๊ะ
ว้า
สิบวิพอดีฟังละหาพี่
หาสิบอีกวางหนึ่ง
เอายังอีกวันสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย พี่น้องหางหักเลย เออ
อย่าว่าเดี๋ยวมันที่มาออกกันกันวะ
ของมอดได้พี่ของมอด
ยี่สิบสี่ร่วมกัน
โอ้ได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 ้ยี่สิบไปได้กินเลยตอน
เอานี่ได้
ยี่สิบ
สิบห้าสิบห้าก็ขายแล้ว
กูที่งานจงสุ
อยู่ติดบ่น้อหัน
อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
เอาเอา
ผมกลัวนี่
ไปครับพี่น้อง ไปลูกไปไปดันไปดันไปดันไป
โอ้ยมาขึ้นสูงเลย
ต้องแต่ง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  ต้องแต่ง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 
เกิน
ต้องแต่งต้องแต่ง ระบบระบบเขาระบบเขาต้องแต่งต้องแต่งไปเลยไปเลยต้องแต่งต้องแต่ง ต้องแต่งต้องแต่งเห็นว่าเฟิดเฟิด เป๊ะ
สี่สิบเอ็ด
ว้า
โอ้ยโกงอีหลีวะ
ที่สูงมาก แต่ว่าได้บ่ต่ำกว่าเจ็ดวิ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหเกิน กระทำลมแล้วเนี่ย
เป็นไงสุดโบราณ
ที่มอนหมวกเลย
อันนี้ของสร้างไว้ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
เปิดระวังด้วยเปิด ไปแล้วครับไป อ้า
ไม่ได้
จุบ
สองพี่
สามี
บืนนั่น
โอ้ยตาย
อย่าบ่วิดห่านว่าติ
โอ้ยเป็ดเปี้ยโอ้ย ว้าย
บังไฟดัดแปลงครับ โอ้ยห่านแม่เดี๋ยวเกียร์มันบอกท่อหกขึ้นแล้วนี่
เอาตกไหมหั่น น้ำ
รู้เข้าไปในหูแล้วเปียกหมด เทออกน้ำจ้วงเลย
เปียกหมดเนี่ย
โอ้ตายโอ้ขาดทุนวันนี้
เซ็ตเซ็ตเซ็ตฟอดเซ็ต เสียเซ็ตกันนวลมันเซ็ตกันนวลเออ
เป็นวันวัน
เอาไฟล้นได้เหรอไฟล้นไหมเหรอ
เออ เออ
เนาะ
เออ เมียงจะแลมาหาคุณจะหน่อย
เฮ้ยแล้วก็มันห่างหมด ลุ่มผัด
เอาใส่อีกคู่หนึ่งไหม
แต่นี่หูนี่แม่บ่มีปัญหาดิมาบ่ลงพร้อม
บ่ได้
ได้
โอ้มันหางมันใส่หางกันนั่น
บ่โอ้กะย้อน
ไปบ่
หรือไว้
ไปตัวตะบังหาก็บ่ไป
โอ้ย
ไปเปลี่ยนในที่จะซื้อมาร้านใด
เอาไปเชิญ
เอาไปเทิร์นเว้ย
มันปัดเอ้มือขี้เกียจมันบ่ละเอียดบ่
จานคุณก็จาน
เย็นบ่แหลก
ละเอียดเลยว่าย่านแต่บ่ได้แวว
นี่ว่า
เอา
โอ้มันติดอยู่
โอ้ยมือไว้อยู่
ต้นเลย
ไป
โอ้
ตายแล้วนี่หัวคน ไปลูกอัดชาติไป ดันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวไปปัด
ได้หรอ แนวเปิดแนวหางเปิด
มีจัดบาดเหนียว
เปิดแนวหางเปิด เบิ่งหางหัวนั่นล่ะ
บ่เห็น เดี๋ยวเลย ใจทวงหางกับไหลบอกไปว่าก็บ่ขึ้นนี่ ไก่เป็นอ่อนเลยนะซุ่มเอื้อนแห้งเบิดเนาะ บัดนี้มาเบิ่ง ทอหกครับพี่น้อง เออของในวังหันผมได้เวลาหลายที่สุดเลย
ของหน่อยบ่สู้ เอามักใหญ่ๆเด้อ ไม่เอาหน่อยหน่อย
อืม
แนวคำสาปเด็ดกว่า
โอ้พร้อมเลยบ่นี่ โอ้เงี้ยต่อแล้วครับพี่น้อง
ให้มันจูดก่อน
โอ้เงี้ยไปซื้อ
แม่น
เออ
ของมันน้ำเนี่ย
ฟังปิดท้าย เงี้ยต่อ อยากฟังแง่แล้วก็ทางแห้งโปดไปเพื่อที่ขาด
มือจะลวดดิ
เออมือจะลวดแม่นอยู่ละ จะลวดแห้งถีแห้ง เกินห้าแล้วบ่อุ้ยบักเหงา แต่ว่าสร้างอ้อยนี่บ่ทันได้เฮ็ดทอหกก็เทียเลยครับ เฮ็ดเทียเดียวแต่ว่าบางนั่นเป็นของสร้างมอด อันนี้ลำโตสร้างอ้อยเองอัดเอง แต่งหางเอง ทุกอย่าง สิเป็นจังได ไฟทอหกของทีมงานอ้อยเจริญครับ
บักยังไงเด็กมันจะอ้วน
ตกแต่งแล้วตั้งแต่งานงามตานาฬิกาพร้อมบ่
พร้อมพร้อมพร้อม
ขอให้ทีมงานอ้อยเจริญจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป โอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ โอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้อันตรายอันตราย
แตก
มันยาวครับมันยาว
แม่งว่าที ว่านกลุ่มผม
หัวแตก
ว่านแท้แท้
โอ้โห
ไอ้อ้อยลงน้ำไอ้อ้อยลงน้ำ
อันตรายครับพี่น้องโอ้
ข้าง ออกข้างเลย
เบียด
แตกบูม
ว่าแล้วเห็นไหม
เบียด
ใกล้
มันยาวสิดอก
เงา
แม่บ่ขึ้นกับป้าตกกัน
กันนะ
ๆไม่เพื่อนว่านั่น
เบียด
เงา
หน้าจุด
มาพวกวิสัยการเลย
สี่เส้นแปด
เงาหาบังที่สองครับบังแรกผ่านไปแล้วครับปลอดภัยดีทุกคนครับ ยังบังที่สอง
หน้าจุดสี่เส้นแปดนิ้วหัน
นั่น
อืมวัดจากไฟดินลงมา
เออพอดีละหางยังสมบูรณ์จงไว้ให้ผู้เฒ่าสำน้อยใส่
เอ๊ะ
<laughs>
แล้วบอกว่ากลับมาใส่ปุ๊
บ่ฮอดพุ่นดอก
หวานวุ่นร้องเลย
โอ้ยพูดหรอก
<laughs> เสียจน
ใจซะ
เอาตกตั้งแล้วตั้งแต่งานงามตาขอให้ทีมงานองค์การนาซาจงโชคดีสามสองหนึ่งปล่อย อ่อนแห้งอ่อนอ่อนอ่อนอยู่ แต่ว่าใจยาวของเขานะครับ ข้อเป็นไรเนาะข้อเนาะเดินบ่เดิน เดินบ่เดิน
โจ
เอาสำนักกับพ่อ
โจ ไหลไหล
อากาศชื้นครับอากาศชื้นมีผลต่อ
ไหล
อ่ามือหัวมือข้อครับผม
ไหลยาวเลย
อากาศมันชื้น แต่ว่าบ่แน่ครับผีอาจที่รอกลางเว้นก็ได้ อ้าวของเขาอยู่ดีอีหลีครับว่าเหนียว เอาแม่นบ่ล่ะ
กวน
หมุนทวงควงลวงควงบ่เหนียว
หาง หางกวนเด้อมาเด้อ
หางกวนโอ้ย เป็นไรเนาะจะสิสู้ให้พี่น้องเห็นเนาะ
โอ้ทองสีอีหลี
หนึ่งสองตบ
ตก
ออกมาที่เหตุไก่
ร้อยสามสิบตก
จังไดก็สั่ง ได้กินเป๊ปซี่ฟรีแล้ว
วัดแตกเลย
เสร็จโจร
แสดงว่า มือนี่
เฮ้ยเป๊ปซี่ก็เบิดพอดีข้อแห้งแล้วข้อแห้งแล้ว เฮ้
ไฟกับแพ้ก็มักกับไฟ
ย คุ้มหักคือจังหมูไฟยังออกเขาว่า
อย่างก็แล้วจำไม่ได้ จำไม่ได้
ให้ถามเนี่ย บังไฟน่ะ ที่มันแตกว่าหันนี่คือว่าสิเป็นน้ำสาเหตุอิหยัง
นี่เนี่ยมันบวกอยู่นี่
อาทันเลย
อาถรรพ์เนาะ เป็นไหนผลงาน ผลงานระวังแตก
โอ้พี่กายไปน้องพวกแวนกับอันนี้เนาะ
แมนแตก
ระวังเสีย ข้าหาและตบ อาทันดีๆ
เอาทีมได้แล้ว
ว่าได้เป็นน้ำมือแห้งมันเด้อ
บ่
ระวังแตกสิ
ไปเอาหน่อย
โอ้ย แป๊บซี่คือเป็นตาแซ่บใจเนาะเป็นตาแซ่บใจเนาะอุ้ยบุญน่ะ อุ้ยแซ่บ กินเด้อบ่ได้ขายอัน บ่ได้โฆษณาให้เด้อตั้งอยากซื่อๆ เอ้ย แซ่บแต่เนาะแซ่บตีเนาะอุ้ย
เอ้ยถ่ายอย่างเงี้ย ไปน้ำสากเขาหน่อย
เออซื้อไปน้ำสักเออไปไป
บ่